ณ หมู่บ้านอมก๋อย ที่ชุกชุมไปด้วยพยาธิ มีพยาธิตัวแบน พยาธิตัวกลม และพยาธิโปรโตซัว อยู่ด้วยกันอย่างเป็นสุข ณ หมู่บ้านแห่งนี้
ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าคือหัวหน้าแก๊งพยาธิ ข้าคือพยาธิตัวแบน ลักษณะของข้าตัวแบนๆคล้ายใบไม้ มักเรียกว่าพยาธิใบไม้
ฮ่าฮ่าฮ่าข้าคือพยาธิตัวกลม ข้าชอบอาศัยอยู่ในร่างกายของเด็กๆ ลักษณะของข้าตัวกลมๆยาวๆคล้ายเส้นสปาเกตตี
สวัสดี ข้าคือพยาธิโปรโตซัว เป็นพยาธิที่มีขนาดเล็กมาก ฉันเป็นสัตว์เซลล์เดียวมองไม่เห็นหรอกนะต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องดูจ้า
พวกมันชอบอยู่ในน้ำ อาหารสุกๆดิบๆ แม้กระทั่งตามพื้นดิน ถ้าเด็กๆไม่รักษาความสะอาด เล่นจนร่างกายสกปรก แล้วมาดื่มน้ำหรืออาหาร พยาธิจะติดมากับน้ำและอาหารที่เรากินเข้าไป จะลงไปในร่างกายและลงไปในกระเพาะของเรา เพื่อที่จะกัดกินกระเพาะและแย่งอาหารจากเรา กินจนไม่เหลือและเริ่มสร้างเมืองเพื่อวางไข่เต็มไปหมด จนเริ่มรู้สึกปวดท้องทรมาน ผอมแห้ง พยาธิจะทำลายร่างกายและอวัยวะภายในจนหมดแรง
โอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยปวดท้องมากช่วยด้วยปวดท้องมากโอ้ย
รู้ไหม วิธีป้องกันโรคพยาธิคือ 1. ต้องกินอาหารที่ปรุงสุก 2. ต้องอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดอยู่เสมอ และ 3. ต้องกินยาถ่ายพยาธิเป็นประจำ ดุยใจเย็นๆนะ เดี๋ยวเราจะพาเธอไปโรงพยาบาลเอง
ขอบใจมากนะกฐินโอ้ยเราปวดท้องจริงๆโอ้ย
ถ้าเด็กๆมีอาการตามที่กล่าวข้างต้นควรพาไปตรวจอุจจาระเพื่อการวินิจฉัยให้รู้ชนิดของพยาธิที่แน่นอน แล้วค่อยทำการรักษา หากไม่ได้รับการรักษาจะมีอาการรุนแรงขึ้น หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กไทยทุกคนจะปลอดภัยจากโรคพยาธินะคะ